สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับช่อง Coding in YouTube นะครับ ก็ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ เป็นอาทิตย์เลยนะครับ ก็ดารินเขาก็อยู่ด้วยนะครับ แล้วดารินเพิ่งตัดขนใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวอาทิตย์นี้นะครับ จะได้เจอดารินด้วยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ เข้ามาที่ message นะครับ ตอนนี้นะครับ เขาบอกว่า เรามีไอ้ Scratch ที่ Scratch อะครับเขาชวนเราให้เราเป็น Scratcher ได้นะครับ ก็ เราจะมาทำกันเลยนะครับ ให้เราเป็น Scratcher ฉะนั้นคลิกเข้ามาตรงนี้นะครับปึ๊บตรงโปรไฟล์ของเรานะครับคำว่า Coding in YouTube คลิกโปรไฟล์นะครับ นี่นะครับ มันจะมาที่หน้าโปรไฟล์ของเราอย่างนี้นะครับ ก็ตรงนี้อาจจะมีคำว่าคลิกตรงเขียวก็ไม่เป็นไรนะครับ ปล่อยไปก่อนนะครับ และตรงนี้นะครับ เขาเขียนว่าเรากำลังเป็น new scratcher อยู่นะครับ และเขาจะมีคำว่ารูปเขาจะมีวงเล็บรูปดาวคำว่า become a scratcher นะครับ ฉะนั้นเราสามารถเป็น scratcher ได้นะครับ แต่ว่าใครที่เพิ่งเพิ่งเข้ามาไม่กี่วันอย่างเงี้ย จะยังไม่มีนะครับ ถ้ามีมันจะส่งเมลมาให้ตรงนี้ มันจะเขียนเลขอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คลิกเข้ามาครับว่า become a scratcher ฉะนั้นเขาเออตอนนี้เขาเขียนว่า เราอ่ะจะกลายจะกำกำลังจะเป็น Scratcher ฉะนั้นในหน้าที่สองสามสี่ห้าหกเนี่ย ให้เราอ่านดีๆนะครับ ก็ผมอาจอาจจะขออนุญาต pause วิดีโอไว้ก่อนนะครับ บางครั้งเพราะว่าผมจะอ่านไว้จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ ก็เขียนก็เวลา pause นะครับ จะสังเกตได้เลยนะครับ ว่าหน้าจอมันจะดำแล้วก็ออกมาหน้าใหม่นะครับ ฉะนั้นคลิกเข้ามา next นะครับ เขียนมันจะเขาจะเขียนว่าขอ pause ก่อนนะครับ ว่าทุกคนเนี่ย พวก Scratcher เนี่ยจะรู้สึก welcome หรือว่ารู้สึกพวกแบบยินดีต้อนรับ Scratch เรานะครับ ประมาณนี้ แล้วก็กด next ตรงนี้นะครับ อ่ะ ขยายให้ดูนะครับ เผื่อใครมองไม่เห็นนะครับ เขียนว่า Many projects are made by kids who are new Scratch. When we comment on other projects, we say something we like about it and suggest way to make it better ก็คือ หลาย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 โปรเจกต์หลายหลายงานของเราเนี่ยมันทำจากเด็กนะครับ Kids แปลว่าเด็ก ก็เป็นพวก Scratch คน เป็นพวกคนที่ทำ Scratch คนใหม่ ๆ นะครับ แล้วก็ตอนที่เรากำลังคอมเมนต์โปรเจกต์อื่นๆ เนี่ย เราชอบคอมเมนต์ เราจะคอมเมนต์เกี่ยวกับสิ่งโปรเจกต์นั้นนะครับ ว่าจะทำให้มันดีขึ้นอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ next นะครับ อ่ะ we give credit ก็คือ anything share on Scratch can be remixed by everyone. When we remix, we give credit to the original creator ก็คือถ้าเรา remix ของคนบางคนนะครับ มันจะมีมันจะมี thanks to นะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะผิดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเข้ามาใหม่นะครับ เช่น อ่ะ ยกตัวอย่างของวันนี้เลยนะครับ P A H ศูนย์หกศูนย์สี่ สมมุติว่าเขาไป remix อืม อันนี้มา right here นะครับ คลิกเข้ามามันจะมี thanks ตัวนี้นะครับ thanks to ชื่อคนที่ทำ for the original project แล้วก็ชื่อโปรเจกต์แบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคนนี้เขาไปรีมิกมาจากอีกคนนึง มันก็จะมีสองอันนะครับ แล้วก็เข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็เข้ามาโปรไฟล์เหมือนเดิม คลิกตรงนี้นะครับ ก็แล้วก็ next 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 ไปหมดนะครับ คลิกมาอันใหม่นะครับ We help keep this site friendly ก็คือ Scratch มัน fun นะครับ ก็คือมันสนุก แล้วก็เป็นมิตร เป็นเป็นสถานที่ที่มันเป็นมิตร เพราะว่า Scratch เอ่อ Scratcher ทำให้มันเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเห็นโปรเจกต์หรือคอมเมนต์อะไรประมาณนี้ครับ คลิก report นะครับ ประมาณนี้ครับ หรือว่าคอมเมนต์หรือโปรเจกต์อะไรที่มันไม่ดีก็คลิก report ได้นะครับ และสุดท้ายก็คือ we invite you to become a scratcher ก็คือเราชักชวนคุณอะมาเป็น scratcher แล้วก็ you get to decide if you want to become a scratcher เขาก็บอกให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเป็น scratcher หรือเปล่า ถ้าเรา agree หรือถ้าเราตกลงให้ be respectful, constructive constructive give credit and help keep this site friendly click I agree ก็คือให้ทำตามกฎนะครับ แล้วก็คลิกอันนี้ I agree ถ้าเราไม่เอาไม่อยาก become a scratcher แค่กดผิดก็คือผิดตรงนี้ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนใจเนี่ย เราสามารถกดกลับได้นะครับ โดยการเหมือนที่ทำเมื่อกี้เลยนะครับ ผิดแล้วก็คลิกตรงนี้ใหม่ แล้วก็กด I agree แล้วเขาก็จะเขียนว่า congratulations on becoming a scratcher ก็คือ เราตอนนี้เราได้เป็น Scratcher แล้วนะครับ แล้วก็คลิกโอเค หรือผิดก็ได้นะครับ ก็ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าทำเกมแน่ ๆ นะครับ แล้วดูซิว่าจะเป็นเกมอะไร ก็เจอกันนะครับ วันนี้ บ๊ายบาย